ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีกันยามเช้าวันศุกร์ที่ 20 ครับมื้อนี้ ก็นี่ครับบรรยากาศยามเช้าๆ 6 โมงเช้าครับหมอกก็ลงหนาแน่ครับทางอีสานบ้านเฮาครับ พี่น้อง บรรยากาศดีครับตอนเช้า นี่ครับ สำหรับเช้านี้ก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งราคางัวกันครับอยู่ตลาดสี่แยกส้มป่อยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ มาเบิ่งราคางัวกันว่า มื้อนี้ราคาอยู่เท่าใดกันครับ พ่อค้างัวมาหลายครับมื้อนี้ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ครับผมพี่น้องนี่ครับบรรยากาศการซื้อขายงัวอยู่ตลาดสี่แยกส้มป่อยครับโอ้โหมื้อนี้ รู้สึกว่าคนมาหลายครับงัวหลายครับนี่ ว่านี่งัวไผนะครับพ่อ
ว่าไว้ละ
งัวพ่อบ่
เออมันละลูกมันน่ะ
ไอ้ตัวใดตัวลูกมันตัวพุ่นบ่
เต้าหุ่นน่ะ
ไปอยู่เท่าใดคมนี่
พวกนี้อย่าง8,000 82,000เออ
82,000มื้อนี้เอามาจากตัวนี่
เอามาสาม
เอาตัวนี้นำบ่
นั่นตัวนึงเนี่ยตัวนึงเนี่ย
ใส่ตัวแดงตัวนี้บ่
เออ เออ
โอ้ตัวนี้ล่ะ
เออตัวนั้น
ตัวนี้เท่าใดล่ะตัวนั้น
ตัวนี้อยาก50,000
50,000 ครับ
เออบ่อยากหลายดอก
ราคาห้องเนาะ 50,000โอ้ตัวใหญ่ๆ
เออ ตัวใหญ่
โอ้
ตัวนี้ ขอนแก่นเพิ่นให้อยู่50,000นะบ่คนไปส่งเพิ่น
บ่
เออตัวนี้เขาก็แถวบุญทลิตก็ให้อยู่ครับว่ากี่ขันคนไปส่งนี่ตัวนี้แม่ลูกนี่
โอ้แม่ลูกนี่
เออ
แม่ลูกนี่เท่าใดนะ
82,000
82,000 ครับราคาห้องครับราคาคุยกันได้ครับพี่น้อง
คุยกันได้อยู่ เออคุยได้หลายคุยกันได้หลายอยู่
โอ้งองามตัวนี้เบิ่งลูกมันงามเนาะ
ลูกงามแพง ลูก งัวลูกแรกครับ
งัวลูกแรกบ่นี่
เออ
โอ้ยังงามเลยครับนี่เบิ่งลูกมันครับ ลูกนี่ก็
ตัวนี้เพิ่นให้50,000หาแต่แม่มันบ่ให้คนไปส่งบ่ฮู้ขี้คร้านบ่ไป
บ่ <laughs> โอ
เออ ตัวนี้ขอนแก่นเพิ่นให้50,000เพิ่นไปส่งบ่นี่อยู่นี่บ่ถึงดอก50,000หลุดอยู่
้ นี่
ขายให้อยู่ ตัวนี้ก็หลุดแน่อยู่80,000แต่ยังหลุดน้อยหลุดหลายบ่ฮู้
80,000ราคาห้อง 80,000ครับเนี่ย
82,000ห้อง
โอ้นี่ครับเบิ่งถ่าย
งามโพดดอกแม่
โอ้ ราคา 80,000ครับนี่แม่ลูก ส่วนตัวนั้น 50,000ครับ โอ้ต่อรองกันได้ครับพี่น้องนี่ อันนี้ของไผครับนี่
นี่ก็เจ้าของเสือไล่
เพิ่นขายห้องอยู่เท่าไหร่ครับพ่อ
37,500
37,500แม่ลูก โอ้ลูกคลอดได้จักมื้อแล้วนี่
นี่แล้วเดือนกว่า
เดือนกว่าแล้วบ่37,000ครับพี่น้องแม่ลูกคู่นี้โคมนี่37,000ครับ งัวไทยบ้านเฮานี่ครับ โอ้ ไอ้ของพ่อเอาตัวใดมาครับ
นั่นแม่ลูกนั่นแม่แดงสองแม่
แม่ลูก แม่ลูกนี่เท่าไหร่นี่ครับ
แม่ลูก53
53
แม่น
โอ้
แม่แดงนั่นแม่ละ45
แม่แดงแม่45เนาะ โอ้ แม่แดงสองตัวเนี่ย45เนาะ
ตัวละ
ตัวละ45
45
ครับตัวละ45,000ครับพี่น้อง โอ้ เอาพ่อสะดวกฝากเบอร์โทรบ่ครับ
064
064
094
094
5148
5148ครับนี่ครับ สามารถโทรมาต่อรองราคากันได้ครับ
โทรมาต่อรองราคาก็ได้
ถ้าเพิ่นยังบ่ทันขายออกเด้อมื้อนี้ครับ
บ่ทันได้ขายดอกเบิ่งแล้วบ่ทันได้ขาย
<laughs> พ่ออยู่ไสครับนี่
สีขอสุรินทร์
อยู่สีขอสุรินทร์โอ้ ครับโอเคครับขอบคุณครับ นี่ครับเบิ่งกัน อันนี้ครับ แม่ลูก นี่ครับแม่ลูกคู่นี้อันนี้ตัวละ45,000เพิ่นว่าครับนี่ ตัวแดงสองตัวนี่ครับ โอ้แม่สาวครับพี่น้อง ตัว45,000
แม่ลูก เท่าไหร่ก็ แม่ลูกเอา 50,000
50,000โอ้โห อันนี้ของไผแล้วครับนี่
ของผมครับ
เท่าใดนี่ครับตัวนี้
24,700ครับ
24,700ตัวแม่บ่ โอ้ตัวแม่ครับ 24,700นี่ครับเบิ่งถ่าย 24,700ครับนี่พี่น้องก็ถือว่าโอเคครับ ราคาห้องครับ
FC มาแล้วตัวนี้ FC เฮา
<laughs> ไอ้ตัวนี้ของไผ่แหละครับนี่ นี่ครับ ว่า ของพ่อใหญ่ใดเนาะ อันนี้ของไผครับพ่อ โอ้ มันอันนี้งามดีแต่ละสี อันนี้หาเจ้าของบ่ทันพ้อครับคนใดบ่ล่ะ อันนี้24,000ครับ แต่เอามาจากโตครับมื้อนี้
นี่แหละครับมาตัวหนึ่งนี่แหละครับ
เอามาตัวเดียวบ่24,000ครับผม อันนี้บักเทิงใหญ่บ่ครับพ่อ โอ้สี่เท่าไหร่45 45ครับโอ้โห อันนี้ผสมพันธุ์หยังไว้นี่
จักแล้วจักสวมพันยังกับบูคือกัน
บ่ น่าสิ SK นะครับนี่ โอ้45ครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งราคาเอ้ยเบิ่งงัวก่อนครับนี่ ตัวผู้ครับ เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้ครับนี่ โอ้งามงามงาม นะ ประมาณ130บวกครับนี่ พอเอามาตัวเดียวบ่ครับ
ตัวหนึ่งขายแล้ว
อีกตัวหนึงตัวแดงนี่บ่ ตัวแดงเท่าใดนะ
ขายเขา37
ฮะ
37,000
37,000ขายแล้วบ่
ขายแล้ว
โอ้ตัวนี้ขายแล้ว เหลืออยู่ตัวเดียวครับนี่45,000ครับ ตัวผู้ โอ้ย้อนแสงครับ โอ้เดี๋ยวไปเป็นพ่อพันธุ์ได้ครับพี่น้อง เบิ่งโอ้งามดีครับ45,000สามารถต่อรองกันได้ครับพี่น้องนี่ งัวงามครับ แต่ตัวนี้มันขายไปแล้วครับนี่37,000ครับนี่ โอ้นี่ก็ตัวผู้ครับ โอ้นี่งัวงามอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง โอ้งามครับตัวนี้
มันตาเสียขางหนึงเลยลูก
อ๋อ
ตาบอดขาง
พอห้องอยู่เท่าใดครับนี่
ห้อง39,000ครับ
39,000
ครับ
แม่สาวบ่นี่
ครับแม่สาวครับเขียวว่าท่านไหนลวนจะครู
บ่ทันมีลูกบ่นี่
บ่ครับ
บ่ทันให้ลูกพ่อโตเนาะ
แมน
โอ้
ตามจากเสียขางหนึง
โอ้ แต่ตามันเสียข้างหนึ่งครับ
แมน
ไปถึกหยังพ่อ
เพิ่นผู้เพิ่นไปเลี้ยงเพิ่นก็บ่บอกบ่ฮู้คือกันเพิ่นก็ว่ามัน
บ่
อันนี้มันก็สัวเขามาเลยเพิ่นว่า
เออ 39ครับ
แม่น
ต่อรองกันได้เนาะ
ครับ
โอ้แต่ว่า หุ่นงามเนาะไปตาเป็นแม่พันธุ์อยู่นี่
แม่น ไปเฮ็ดแม่ไปเลี้ยงเป็นลูกเป็นเต้าได้ลูกได้เต้าคือกันนะ
39พอสะดวกฝากเบอร์โทรบ่
ไอ้090
090ครับ
376
376
3162
3162
ว่าจากอุบล
โอ้มาจากอุบลบ่นี่
แม่น
โอ้ โอ้เสียตาอย่างเดียวเนาะ
แม่นแม่น
แต่เอาไปเป็นแม่พันธุ์นี่กำลังดีเลยครับ
เดี๋ยวนมกับซี่เต้าอยู่ดอก
นมซีเต้าครับพี่น้องโอ้นี่เบิ่งไทย โอ้ครับ ไอ้ตาฝั่งนี้เนาะตาข้างนี้เนาะ
แม่นตาข้างขวา
นี่โอ้ตาข้างขวาเพิ่นแนมบ่เห็นครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับนี่อีกตัวหนึ่งครับนี่อันนี้ก็ตัวแม่บ่
ตัวเมีย
ตัวแม่ท้องเท่าใดตัวนี้ครับ
ตัวนี้ห้อง 39,500
39,500อันนี้ก็แม่สาวคือกันบ่
แม่สาวตัวนี้ได้แขวคู่หนึ่งแขวเขาก็โลน
อ๋อแขวของกนน
เขาก็ขึ้นเขาก็ขึ้นน้อยนึง
39,500ครับนี่ โอ้เพิ่นเอาแต่งัวโตงามๆมาตัวนี้ นี่ครับแม่สาวครับพี่น้อง130บวกครับนี่ มาจากอุบลพุ่นเด้อครับนี่โอ้ ครับเบิ่งกัน ชัดๆครับขา ใส่อีกตัวหนึ่งล่ะพ่อตัวไหน
ตัวหน่อยนั่นนะ
ตัวน้อย
ครับตัวหน่อย 28,000ตัว
ตัวน้อยตัวใดตัว
นี่ตัวสีเหลืองๆนี่จังหน่อยนี่
โอ้นี่ยึดติดกันนี่
แม่น
28,000ตัวไหนก็ตัวแม่บ่
ตัวเมียคือกัน
โอ้มีแต่ตัวแม่เลยนี่ 28,000ครับ นี่ก็แม่สาวครับพี่น้อง
นั่งหน่อยนั่งหน่อย
28,000ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์เพิ่นให้ไว้นะครับ โอ้ อันนั้นของไผเนาะนะครับตัวนี้
ของผู้ลุงคนนั้นมั้งผู้ลุงใส่หมวกโคบานนะ
บ่ โอ้ บ่ครับครับผมครับ โอ้นี่ครับอีกงัวงามอีกต้นหนึงครับพี่น้อง พ่อห้องเท่าใดครับนี่ ของไผเนาะ
ใช้ผู้เจ้าของคน
โอ้ พ่อห้องเท่าใดตัวนี้ครับนี่67 67ครับแม่สาวบ่นี่
แม่สาวแม่สาว
แม่สาวแม่สาวครับนี่โอ้สูงร้อย
วัดอันนี้ บ่ฮัดพอเสื่องง่ายดอกอีกยัก 4-5 เดือน
บ่ อีก 4-5 เดือนบ่
4-5 เดือนได้เสื่องได้
อ๋อ โอ้ นี่ครับ ส่งสิขึ้นแล้วนี่ โอ้หัวงามครับพี่น้อง
มันเนี่ยมันถือหมูเจ้ายังว่างัวแพงเจ้าสิไปหาถือกูนี่มันก็บ่มีคือกัน
อันนี้79 79นี่
ต่อได้
ต่อได้แม่นบ่
แม่น
โอ้แม่นี่79ครับ 79,000ครับพี่น้อง แม่ลูกโคมนี่เพิ่นห้อง79ไว้แต่ก็สามารถต่อรองกันได้ครับ โอ้แม่ใหญ่นี่ของไผเนาะนี่ โอ้แม่ใหญ่นี่ของไผเนาะครับนี่
น้องงัวเนาะเจ้าสิมาขอผมมันสิคอยสิ
เอาพ่อ โอ้ยยืนจนปัดสร้างเลยเนาะ
ใหญ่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 
ใหญ่อีหลีครับแม่นี่
ใหญ่ใหญ่
อันนี้พ่อห้องเท่าไหร่ครับ
ห้อง70,000
70,000ทวนเลยนะ70,000ทวนเลย
เจ้าห้อง 70,000
โอ้ต่อรองได้
ราคาต่อรองกันได้หลายเติบอยู่ต่อรองกัน
ต่อรองกันได้ครับ ปาดใหญ่ปัดสร้างเลยครับพี่น้องเอ้ย ประมาณผมสูง176นี่ <laughs> อันนี้นะสิอยู่170
170ได้
โอ้170ได้ครับนี่ปาดอันนี้เพิ่นให้ลูกจักโตล่ะครับ
บ่ท่านใดได้งอสาวแก
งัวสาวแก่
ทับแล้วละ
อ๋อทับแล้วบ่ ทับไอ้นั่น ใส่หลอดบ่หรือว่า
บ่ใส่พอธรรมดา
ใส่พอธรรมดา
พอพันอย่างไงเลยละ
โอ้นี่บรามันครับ ตัวแดงๆใหญ่ๆครับพี่น้องโอ้ย เบิ่งเอาเบิ่งเอาครับ โอ้ผมใหญ่เลยครับพี่น้องเลย เป็นห้อง70,000ครับต่อรองกันได้ครับนี่ พ่อมาจากไสครับนี่
จาก โนนอะไร
โนนนารายณ์นี่บ่โอ้อยู่ใกล้ๆบ้านผมนี่ตัวนี้
โนนอะไร
โนนนารายณ์ เอามาจากโต้ครับมันนี่
มาตัวเดียวนี่
มาตัวเดียวเลย โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับโต๊ะบางใหญ่ด้วยครับนี่ โอ้ ผมสูง176นี่ผมไปยืนอยู่ถ่ายนี่ เกือบท่วมหัวผมแหละครับพี่น้องป๊าด เรื่องขาแข็งเพิ่นก็ดีขาแข็งงามครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นว่าบ่ทันเคยให้ลูกอยู่ โอเคพอสะดวกฝากเบอร์โทรบ่ครับ
นี่อยู่ แล้วก็ลุงนะซัมเบิ่งน้ำโทรศัพท์
ลง <laughs> ลงเบอร์โทร บ่
บอกกันอย่างเขาเยอะ
โอ้นี่ครับเบิ่ง สูงประมาณ170กว่านี่ครับพี่น้อง170ได้แล้วนี่
062
062 143
143 4126
4126ครับนี่สนใจงัวตัวนี้สามารถโทรมาตามเบอร์นี้แหละครับ
ถูกต้อง
งัวเมครับโอ้โอ้ แต่อันนี้ขายแล้วบ่พ่อ โอ้ขายไปแล้วครับคุณ ดำไปเลยครับ โอเคครับพ่อขอบคุณครับ
ครับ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 
อันนี้ของพ่อบ่ครับ
แม่นครับ
เท่าไหร่ครับนี่
ว่า42ครับ
42สองตัวนี่บ่
บ่ตัวเดียว
ตัวเดียว42
ตัวนั้น35
อ๋อตัวนั้น35แม่สาวบ่นี่
แม่น
แม่สาวครับ35กับ42ครับ ก็ สามารถต่อรองกันได้ครับนี่130บวกครับพี่น้อง ตัวนี้42ครับนี่ เบิ่งแข้งขาเพิ่น ไอ้ตัวนี้35ครับ พอเอามาสองตัวนี่บ่ครับ
นั่นว่าสี่ตัวนั่นครับ
โอ้ตัวน้อยอีกสองตัวน่ะบ่
เออนี่ตัวนี้
ตัวนี้แม่สาวคือกันบ่
ครับ
ตัวนี้เท่าใดครับ
ตัวนี้20,000
20,000อ๋อแล้วอีกตัวหนึ่งล่ะอีก
ตัวนั้น15,500ตัวนั้น
โอ้พูดตัวพุ่นเนาะ
ครับ
ตัวพุ่นนะครับ15,500เพิ่นว่า โอ้แต่นี่แม่สาวนี่ก็งามเนาะ
แม่น
42ครับห้อง42ครับตัวนั้นนี่35ครับ พอสะดวกฝากเบอร์โทรบ่
082
082 129
129 0226
0226ครับนี่ครับสามารถโทรมาต่อรองกันได้ครับ ถ้าเพิ่นบ่ทันปล่อยออกไปก่อนเด้อครับ <laughs> โอเคครับขอบคุณครับ แม่ขาวนี่ห้องเท่าใดครับนี่
ขายตัวนี้ต้องของไผบุ
บ่ โอ้ของพ่อตัวนั้น
เออ
เท่าใดล่ะนี่ตัวนั้น
29,000 29,000
29,000แม่ลูกบ่
ไม่ลูกไม่ลูก
โอ้แม่ลูก29,000งัวไทย นี่ครับ งัวไทยของแท้เลยครับ ก็สามารถต่อรองกันได้ครับราคาห้องเพิ่นห้องไว้ อันนี้ลูกมันบ่ครับเนี่ย ว่าลูกสูงกับซัมแม่เลย <laughs> โอเคครับ
นี่ห้อง 30,500
30,500
ห้องนี่ห้องนี่มักต่อกันได้
โอ้อันนี้ก็30,500ครับ
มักซื้อขายต่อกันได้
มักซื้อขายกับต่อกันต่อรองกันได้ครับพี่น้องนี่ก็งัวแม่สาวครับ ครับพี่น้องบรรยากาศการซื้อขายงัวอยู่ตลาดสี่แยกส้มป่อยครับโอ้มื้อนี้งัวมาหลายครับคนก็หลายครับพี่น้องเสาร์นี้ครับ เสาร์วันที่20พฤศจิกายนครับ แม่ลูกดำๆเท่าไหร่แล้วพ่อเนี่ย
47,500อยากได้ต่อได้แน่อยู่
47,500ต่อได้แน่จังน้อยบ่ ต่อได้แน่จังน้อย <laughs> โอ้สีดำ <laughs> ง่วงอาบน้ำดำหมดเลย โอ้ นี่ครับผู้ใดสนใจดำๆครับ 47,500 พะนะ ต่อรองกันได้ครับ พ่ออยู่ไสครับนี่
อยู่โพสี
โอ้อยู่พ่อสีนี่บ่ใกล้ๆนี่เนาะ เอา อันนี้ลูกโตเท่าใดเพิ่นครับพ่อ
ลูกตัวที่สอง
ลูกตัวที่สอง
เท่าสองแล้ว
ลูกตัวที่สองแล้วโอ้นี่ครับ ผู้ใดมักดำๆครับนี่ อ๋อในท้องนี่ทับไว้แล้ว
ถ้า800
ในท้องทับไว้แล้วเด้อครับพี่น้องในสองโอ้เท่าใดล่ะ ห้องไว้เท่าใดนะพ่อ
47,500
47,500ครับโคมนี่ครับ ผมก็สิให้เพิ่น20,000ล <laughs> งราคาแล้ว 47,500ครับพี่น้องแม่ลูกคู่นี้แล้วก็มีในทองอีกครับเพิ่นทับไว้แล้วครับนี่อยู่โพสีนี่ครับ ใกล้ๆครับ อันนี้เล่เท่าใดครับนี่ครับ
ว่า18,500
18,500ครับเล่กระเทินมือจังไดเนาะนี่ เล่ไทย เล่ไทยบ่นี่ 18,500ครับนี่ ไอ้ตัวนั้นล่ะของไผครับ
แม่ลูก
ลูกตัวนี้บ่ โอ้ลูกตัวพุ่น ตัวนี้ 18,500ครับเพิ่นห้องไว้ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ โอเคครับนี่ ว่าอันนี้แม่สาวบ่พ่อ
งานครับ
ขายแล้วบ่
ยังอยู่
ยังอยู่ตัวนี้ห้องเท่าใดครับ
33
33 33ครับนี่ โอ้แม่สาวก็130บวกครับความสูงเพิ่น33 เดี๋ยวมาเบิ่งนี่
จัดการให้เพิ่นเนี่ยเพิ่นขายลูก
โอ้
นี่ลูกที่ไหว้นั่นแหละแม่มัน
แม่
แม่
อันนี้ลูกซีไว้บ่ครับ
ลูกที่ไหว้
ที่ว่า
เท่าไหร่ครับนี่
40,000กว่าครับ
40,000ถ้วน
แต่ลูกมัน
เฉพาะลูกมันเนาะ
แม่มันราคา30,000กว่า
โอ้ตัวนี้แม่มัน
แม่ผสมทอง
กูกำลังเขามามันร้องมันคือบ่แรง
ได้ เดือนกับ20 มื้อ
อันนี้แม่ผสมไว้หรอบ่
ข้าม
ผสมของหยัง
กูก็บ่เห็นไปหากัน
TK 009
บอกเอาซ่องของใหม่ตัว
GK009 ครับอันนี้แม่เพิ่นผสมไว้แล้วเด้อครับนี่30,000ถ้วนครับพี่น้องส่วนตัวนั้น40,000ครับ ลูกมันนี่ผสมเป็นของCY ไว้ครับ โอ้ลูกงามตัวครับ เดี๋ยวหย่อนแสงหน่อย
มันถอดเสียงงานมันเลย แย่งเก็บ
โอ้แดงดีเนาะ ลูก CY ครับนี่ครับ
ที่ว่า
แม่สาวหน่อยครับลูก CY ครับเนี่ย เป็นห้องไว้40,000สามารถต่อรองกันได้ครับ
ที่ว่า
เพิ่นให้ไว้35นั่นล่ะ
ใส่ตัวนี้บ่ ว้าย
โอ้
โอ้
โอ้ได้ผู้บ่าวเลย ตายแล้ว
โอ้ ขี่กันเล่นเลย
ดีเรื่อง ครบเครื่องครบเครื่อง
ครับ ครบเครื่องเลยเนาะ สะดวกฝากเบอร์โทรบ่ครับ
085
085 63
3 77780
77780ครับพี่น้องสามารถโทรมาสอบถามเพิ่นได้ถ้าเพิ่นบ่ทันปล่อยมื้อนี้เด้อ
40,000
แต่ตอนนี้เขาให้ไว้35บ่
35
โอ้ลูกสิไว้บ่ทันอยากแยก
บ่อนอยากแยกครับ 77,000ครับ
อ๋อ
คม77,000
ถ้า
แม่ผสม ในเดือนกับ20 มื้อแล้ว
ครับโคมนี่เพิ่นขาย77,000ครับ
แม่สูงก็ลองเอาหัวแม่ลูกครับเป็นติดแม่ม่านไปนำแน่ แต่มักสาวก็นั่นแม่โตผมสิ
ว่าสิโตอ๋อตัวนี้บ่ตัวโบดกับตัวแดงนั่นบ่
ตัวบดกับตัวแดงล่ะ
ตัวโบดเท่าใดครับ
ตัวบด35,000ตัวแดงอ่ะ33,500
อ๋อ35,000กับ
13,500
3,500ครับพูดครับ สองโตครับ
ลูกมันเขา35,000แล้วแต่ว่าเสียว หมอของเขา แต่ว่า
โอ้แต่ลูกมันนี่งาม
ลูกมันเขาให้35แล้วเสียว7,000
ใส่ตัวนี้บ่
แม่นครับต่อได้อีก
19,500ต่อรองกันได้ครับตัวแม่คือตัวผู้ล่ะ
แม่ครับ
โอ้ตัวแม่
งัวโบด
งัวโบดครับ 19,500ครับนี่ตัวน้อยๆนี่ โอ้ ทางนี้จังบ่ย้อนแสง <laughs> ครับ 19,500ครับพี่น้องเอามาตัวเดียวบ่ครับ
สองคนครับอีกตัวหนึ่ง
ใส่ตัวใด
แมวเนี่ยเรียกก่อน
โอ้ตัวนี้บ่
บ่เหมือนต้องเขาหมูทัดไป
โอ้พุ่น โอ้ แม่มันเท่าใดแล้วน่ะ
แม่น26,000ครับ
แม่26,000ใส่ตัวใดตัว โอ้นี่บ่แม่มัน แม่มัน26,000ครับนี่ โอ้ ลูก19,000ครับ เบิ่งงัวงามทางนี้ครับอันนี้ของไผครับ
ของผม
ของอ้ายบ่
ครับ
เท่าใดครับนี่
ตัวนี้บ่ครับห้อง48ครับ
ตัวนี้48ตัวแม่บ่นี่
ตัวเหิกครับ
ตัวถึก อันนี้ผสมหยังไว้ครับนี่
ซุปเปอร์เอกครับ
ซุปเปอร์เอ็ก
แม่น
โอ้นี่ครับซุปเปอร์เอ็กได้จักเดือนแล้วครับนี่ ถึง
45 เดือน
14-15 เดือน โอ้ลูกซุปเปอร์เอ็กครับนี่ตัวผู้ครับงามๆครับนี่ โอ้หย่อนแสงทางนี้ สูง140บวกนะครับ แล้วตัวนี้แหละไอ้
นี่ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้57ครับ
ตัวนี้57โอ้ตัวผู้ทั้งคู่ตัวนี้เนาะ
แม่นะครับทั้งคู่
โอ้ นี่ครับผู้ใดหาพ่อพันธุ์นี่
ครับ
ตัวนี้ก็ไอ้ลูกซุปเปอร์เอ็กคือกันบ่
ลูกทั้งครับ
โอ้ โอ้นี่ครับตัวผู้ใหญ่ๆไปเป็นพ่อพันธุ์ครับพี่น้อง
ในการสิสมได้เหรอตัวนั้น
บ่
ครับผม
ป้าดตัวใหญ่เลยครับ ไอ้สะดวกฝากเบอร์โทรบ่ครับ
ครับผม
เบอร์หยังครับ
061
061
023
023
5481
5481ครับ
ครับ
อยู่ไสครับนี่
อยู่อุทุมพรนี่แหละ
โอ้อยู่อุทุมพรนี่
ครับ
โอ้นี่ครับผู้ใดหางัวผู้ครับพ่อพันธุ์นี่
ครับ
ต่อรองได้เนาะราคานี่
ได้แล้วครับได้ครับตอนนั้น
โอ้สองตัวนี่มีแต่ตัวงามๆครับเดี๋ยวพายามมาเบิ่งฟังคุณ งัวผู้ครับ ผู้ใดหาไว้เป็นพ่อพันธุ์นี่แหละครับ กำลังเป็นนมครับนี่ตัวนี้สองลูกนี่สองตัวนี่โอ้ ไปอีก โอเคครับผมครับ พ่อห้องเท่าไหร่ครับพ่อ
26,000
26,000
ตัวนั้นห้อง45,000
ตัวนั้นไอ้ตัวพุ่น45,000ตัวแม่บ่
ตัวแม่
ให้
แม่นั่นท้อง
แม่นั่นท้อง
2 เดือน
2 เดือนบ่ให้อันนั้นเคยให้ลูกยัง
ยัง
โอ้นี่ท้องแรกบ่ ท้องแรก45,000กับเท่าไหร่นะตัวนี้
26,000
26,000ครับ นั่นเด้อีกสองตัวเลยของไผ
ตัวของเพื่อน
ของคนอื่นบ่โอ้ของพ่อบ่ทางนั้น ตัวนั้นคู่นั้นเท่าไหร่พ่อ
คู่นี้ไม่ตกไป46 ครับ
40,000 46,000
ครับ 46
ตัวละ23,000เนาะ
ครับผม
อันนี้ล่ะ
เกิดเป็นห้อง22ครับ
เท่าไหร่นะ
ห้อง22,000
22,000 โอเคครับ โอ้นี่ครับพี่น้อง มีหลายราคา มีหลายแบบครับ ราคางัวเพิ่นก็ตามหุ่นตามไซส์ครับ โอ้ อันนี้ท้อง2 เดือนครับนี่ แม่สาวครับ ตอนนี้เล่ไผครับนี่
ของผมครับ
เท่าใดครับนี่
ห้องเอิ้น50,000กว่าครับ
เอิ้น50,000กว่า โอ้บักผูใหญ่เลยเนาะนี่ โอ้ เอามาตัวเดียวบ่ครับ มีจักโตครับนี่
คู่มัน
โอ้นี่คู่มันตัวผู้คือกันเนาะ
นะ
ตัวผู้คือกันบ่ ตัวใดตัวนั้น
แล้วก็ห้องเอิ้น50,000กว่าคือกันแต่
50,000กว่าคือกัน
หลายแสนตัวนี้
ก็ต่อรองกันได้เนาะ โอ้ เล่ครับเล่50,000กว่าครับก็ต่อรองได้ครับนี่ ผู้ใดหาพ่อพันธุ์นี่ครับพ่อเล่
กันรถมันจะค่อยลด
งามครับงามครับ 50,000กว่าเพิ่นว่า โอ้โอ้โอ้ พ่ออยู่ไสครับนี่
ตำบลหัวสร้าง
บนหัวสร้าง โอ้ราศีนี่บ่
บ่ครับหัวสร้างอุทุมพรเนี่ย
อุทุมพรนี่
ตำบล
โอ้ตำบลหัวสร้าง
ทางไปราศีนะ
ทางไปราศีเนาะ
แต่มันจะมาขึ้นอุทุมพร
อ๋อบ่ผมว่าแต่ขึ้นราศีตัว
บ่ตำบลหัวสร้างขึ้นอุทุมพร
อ๋อ นี่ครับผู้ใดหาพ่อพันธุ์งามๆครับนี่ พ่อเล่ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้จบส่ำนี้กันครับ จังไดก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้นำเด้อครับพี่น้องช่องปลัดขิกลูกอีสานครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมและติดตามครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ